สวัสดีฮะ อันนี้มาเล่น Paladins นะครับผม เป็นไฟล์ตั้งแต่วันที่ 05/13 โอ้โห เดือนที่แล้วครับ วันที่ 13 เดือนที่แล้ว ผมเล่นไว้ <laughs> ว่านานมาก อันนี้ผมยังจำไม่ได้เลยว่ามันเป็นไฟล์เก่าหรือเปล่าครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
5, 4, 3, 2, 1. Let the battle begin.
โอเค
And so it begins.
เล่นเป็นสตริกนะครับ
The battle is about to begin.
เก่าไหมไม่รู้อะพากไปก่อน
First blood.
<laughs> ไอที่เคยเล่นไว้นะครับ
Enemy
คือ
double kill.
คุ้นๆว่าที่เล่นสติ๊กเพราะว่า เหมือนตอนนั้นน่ะกำลัง ทำ challenge ที่อยู่ในเกมอะครับ เอา XP ของ Battle Pass อะ สายฟรีนะ อันนี้สายฟรี Battle Pass นะ แต่ว่าอยากได้เลเวล 20 ตอนนั้นก็เลยเล่นตามเงื่อนไขมันนะ ซึ่งปกติผมเล่นสติ๊กไม่เป็นเลยครับ เล่นไม่เป็น ก็ลองมั่วๆดู ไม่ค่อยได้เล่นนะพวก sniper ผมคิดว่าตัวเองยิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ แต่ว่า มันก็ใช้ มันก็จริงๆแล้วมันก็ยิงโดนง่ายนะ sniper ไม่ยากเลยนะครับในเกมนี้ คือมันจะมี ลักษณะที่ว่ายิงไปตรงเป้าขาวก็คือโดน ส่วนมากจะโดนนะ
Sign up for this.
True kindness.
โอ้โหแลกกันเลย <laughs> ตัวธนูก็ดีจังนะ
Your sight fails you.
มันฮันโซ ฮันโซ ชาลินนะในเกมนี้ชื่อชาลินนะ
Enemy double kill.
Blink, you'll miss it.
Enemy triple kill.
เนี่ยยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ มันซูมไกล ซูมมันมี scope เดียวครับ กดซูมเมื่อไหร่มันก็ต้องแบบเนี่ยต้องยิงไปประมาณนี้
Enemy killing spree.
โดนไม่โดนก็ช่างมัน แต่ต้องยิงไว้ก่อนนะ ไม่ซูมก็ยิงยากมาก คือมันบังคับให้ว่าต้อง scope แล้วยิงอ่ะ เห็นไหมมันไม่มีเป้าขาวตรงกลางนะ no scope แล้วก็ยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ ยืนเล็งโจงแจ้ง <laughs> ยืนเล็งโจงแจ้ง อ๋อเวลาคิวเขาได้นี่เลือดเราเพิ่ม600ด้วยเพิ่งสังเกต แต่ว่าเล่นไว้นานแล้วครับ ตอนหลังก็พอดีได้เล่นเพิ่มขึ้นหน่อย ไม่หน่อยครับเมื่อวานนี้ก็เล่นเยอะอยู่ ก็เลยคิดว่ารีบเอาคลิปเก่าๆมาลงทยอยอัพไปก่อนดีกว่าไม่งั้นมันที่ไม่พอครับ มันล้นเครื่องคือดองไว้เยอะมากครับไม่ยอมเอามาอัพสักที คือกำลังคิดอยู่ว่าอัพไปเลยดีหรือเปล่าหรือว่า น่าจะใส่เสียงเข้าไปหน่อยครับคือผมนั่งบรรยายหน่อยดีกว่า เพราะไม่งั้นตอนเล่นอ่ะผมไม่ได้พูดไง ไม่งั้นถ้าตอนเล่นพูดมันก็ได้ทำทีเดียวไปแต่มันพูดไม่ได้ครับคือระหว่างเล่นเนี่ยไม่ค่อยมีอารมณ์พูด มันมีสมาธิกับเกมจนแบบ entertain คนไม่ได้อ่ะ
You'll miss it.
คือผมเห็นคนอื่นเขาเล่นไปพูดไปได้แต่กูเล่นไปแล้ว พูดไม่ได้ครับ มีสมาธิเกมชอบเล่นด้วยแบบเงียบๆอ่ะ ชอบนั่งเล่นเงียบๆครับ ใครชวนคุยไม่ได้เลยนะหงิด เนี่ย คือลักษณะคือผมอ่ะขอยิงตอดไปเรื่อยๆเพราะว่า มันฆ่าไม่ค่อยได้หรอกแต่กูก็ยิงแม่งไปก่อน เดี๋ยวเพื่อนก็ช่วยฆ่าเองอะไรแบบนั้นนะ โดย <laughs> เวลาเขา mark รู้สึกว่าจะล่องหนไม่ได้
Victory.
เวลาที่ไทล่า mark อ่ะมันจะมองเห็นแม้กระทั่งตอนที่เรา ล่องหนอยู่ครับ เดี๋ยวกดกอนิดนึงพอดีมันไม่ได้เป็นคลิปที่ตัดต่อนะครับ คือผมกดเล่นบนVLC Media Player อีกทีหนึ่ง ก็จะกดกอได้ กดเลื่อนไทม์ไลน์ครับ พูดกอแหมภาษาโบราณเหมือนเนี่ยภาษาวิดีโออ่ะ <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละนะก็ผมคนยุคเก่าครับยุควิดีโอกดกอกดกอ กดเลื่อนไทม์ไลน์นะครับให้เร็วขึ้นหน่อย เนี่ยสติ๊กก็โอเคนะตานี้ผมถือว่าเล่นได้ดีอยู่ คือยิงช่วยเขายิงอ่ะ ยิงต่อเขาเยอะๆครับ เดี๋ยวเพื่อนก็ฆ่าให้เอง ถ้าเกิด ตอนแรกผมกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดไม่มีคนเล่นฮิลผมก็จะเล่นตัวฟิลเลียเนี่ยแหละครับ มันก็มี challenge เหมือนกัน เพราะว่ามันจะมี challenge แบบให้เล่นฟิลเลีย10 แมตช์เล่นสติ๊ก10 แมตช์เล่น วิกเตอร์10 แมตช์อะไรประมาณนั้นครับผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามีอะไรอีกนะ คือผมก็จะวนเล่นอยู่อย่างเงี้ย จนกว่ามันจะครบมันก็จะได้ XP เยอะมากๆครับ 500,000 คูณเข้าไป 500,000 XP ซึ่งผมเป้าหมายก็แค่เอา Battle Pass Level 20อะครับ พอมันได้ครบแล้วก็ ยุติ <laughs> แค่อยากได้ตัว อวตารมันนะ
I am the protector of the innocent. I am the flame in the darkness. I am
Is the translator with your head?
vengeance.
Don't take your existence so seriously.
5, 4, 3, 2, 1. The battle has begun.
I will keep this close.
แต่ก่อนผมก็เล่นฟิเลียโดยที่ไม่ได้อคติอะไรนะ
Prepare for battle.
แต่หลังๆเล่นแล้วรู้สึกว่า มันฮิวช้าครับ มันฮิวไม่ค่อยทันเท่าไหร่ มันฮิวเพื่อนได้ทีละคนน่ะ อันนี้ผมหันไปดูบอมเบอร์ ไอ้บอมเบอร์นั่นมันไม่เล่นนะ มันชื่ออะไรก็ไม่รู้ตัวละคร บอมอะไรสักอย่าง บอมคิง <laughs> เอามันมาละ
Be healed.
มันฮิวตรงตัวครับ
An enemy has drawn first blood.
มันเหมือนเราต้องเนี่ยฮิวเป็นเป้าเป็นคนไป แต่มันก็เต็มเลยนะ ฮิวปุ๊บเต็มเลย มันไม่มีการเหมือนแบบเลือดค่อยๆขึ้น ฮิวก็คือขึ้นเลยครับ ก็ดีอยู่ แต่มันฮิวได้ทีละคนนะ มันฮิวเป็นหมู่ไม่ได้ เอาล่วง
My fire is eternal. I will keep this close.
แล้วมันไม่ดีตรงที่ มันทะลุกำแพงไม่ได้ครับ เวลาฮิวเพื่อนเนี่ย มันน่าจะทำให้ทะลุกำแพงได้เลยครับ เนี่ยมองเห็นเพื่อนทะลุกำแพง ระยะอ่ะมันได้อยู่ครับ แต่ว่าต้องมองเห็นแบบ ไม่มีกำแพงกั้นนะถึงจะฮิวได้ถึงจะกดฮิวได้
Behind us.
Your help is appreciated, but ultimately unnecessary. You annoy me.
Step into the light. Enemy double kill.
สงสัยตานี้ ไม่แน่ใจว่าชนะหรือเปล่านะ มันจะมีบางตาที่ไม่ชนะ แต่ผมก็รู้สึกว่าเกมมันสูสี ผมก็ยัง save นะ ใกล้เคียงนะ ส่วนมากผมจะเล่นในทีม deathmatch มันง่ายดีครับ มันสนุกดี มันเหมือนแบบแค่ยิงไปเรื่อยๆ แต่ไอการไป cap zone อะไรมันกดดันนะ
Show them no mercy.
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
I can't use that yet.
เวลาผม เล่นพาลาดินผมมักจะเล่นแต่ ทีม deathmatch นี่แหละครับ อ๋อ ผมเอาไอตัวไอพายเนี่ยเขาเรียกอะไรวะ ไอแท่งที่มัน ทำให้ศัตรู ติด stuck เนี่ยนะครับ ไอติด stun นะ มันเป็นฮิวเพื่อนด้วยเนี่ย เวลามันติดอยู่ตรงกลาง เวลาพอมันโดนเพื่อนปุ๊บมันจะหยุดนิ่งๆนะ แล้วมันฮิว แต่ว่าเพื่อนมันจะไม่อยู่นิ่งให้กูใช้อะดิ เนี่ยพยายามใช้ เออมันเจ๋งอยู่นะ มันฮิวเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนโดนลำแสงนี่ก็จะฮิว นี่น่าทำไมบางทีผมใช้ใส่เพื่อน
Lucky shot.
You display a passable level of intelligence.
Behind us. Come on, let's fight!
Killing spree. Enemy double kill. Enemy killing spree.
อื้อหื
Enemy
อ
double kill.
เส้นทางนี้โดน4 คนเร็ว
Enemy triple kill. Enemy quadra kill.
Group up.
Ultimate is down.
Simple. The stars spell their doom.
No!
A fine planet.
อยู่ดีๆมันจะมีเสียงเพลงขึ้นมาทำไมวะ จะมาลุ้นอะไรไม่เจอศัตรูเลย
By fire, be cleansed! Show them no mercy. Patience, mortal.
เหมือนผมใช้ไปแล้วมันไม่ไปมันติดเพื่อนนะ โคตรแย่เลย จังหวะแบบกดใช้แล้วเพื่อนมันอยู่ตรงตัวพอดีไง ไอ้ลำแสงมันก็เลยนิ่งครับ เพราะว่ามันโดนเพื่อนแล้วมันจะหยุด
Show them no mercy. Stay blessed. I will rise again. Be healed.
Pick up the pace!
I needed try and run.
Victory.
<laughs> มันทะลุหมดนะครับไอ้ท่าเนี่ยทะลุ barrier ทะลุกำแพง บางทีศัตรูก็มองไม่ทันเห็นนะครับว่า มันผ่านกำแพงมา ก็โกงๆอยู่นะอาจจะต้องไปฝึกเล่นใหม่ละ หมายถึงว่า <laughs> เพราะว่าพักหลังผมไม่ได้เล่นฟิลเลียเลยครับเลิกมาเลย ไปเล่นแต่ตัวอื่น มันก็โอเคอยู่อะเท่าที่ใช้นะแต่ว่า มันมีอีกคนนึงไงมอร์แกน ลามูเนะอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> ลามูนปะ มอร์แกนลามูเนะ เขาช่วยฮิลด้วยอ่ะเขาฮิลตั้งเยอะ 30,000 นะครับ มันก็เลยทำให้ฟิลเลียงานฮิลของฟิลเลียก็น้อยลงครับ
Let's get this done.
สลับมาที่วิกเตอร์นะครับก็เป็นไปตามที่คาดไว้ช่วงนั้นก็คือ ยังวนเวียนอยู่กับ 3-4 character ที่ต้องเล่นนะครับ 10 เกม 10 แมตช์อะไรประมาณนั้น
5, 4, 3, 2, 1. Let the battle begin.
วิกเตอร์เป็นตัว ฟรีตั้งแต่แรกแล้วแต่ผมก็เล่นน้อยอยู่ดีนะไม่ได้ เล่นประจำนะครับ
The battle is about to begin.
จิมก็น่าจะเล่นง่ายแหละ เนี่ยยิงไม่โดนเลย
Blood.
มันอนาล็อกมัน รู้สึกแปลกๆครับแปลกกว่าเกม shooting เกมอื่นๆมันจะมี dynamic ระบบ dynamic อะไรของมันไม่รู้ที่ทำให้เรา มันไม่ได้ควบคุมได้อีกง่ายๆเหมือนเนี่ย มันไม่ลื่นนะผมก็เลยไม่เล็งแม่งละ ไม่ scope ละ เห็นไหมเขาเรียกอะไร ADS
Not afraid.
Aim down sight นะครับ แต่วิ่งแล้วมันฮิวตัวเองผมก็วิ่งไปเรื่อยๆ
Much better.
I have eyes
โดนยิงก็อย่าหยุดวิ่งมันฮิว
Great shot.
เนี่ยยิงแบบไม่เล็งยังดีกว่ายิงแบบ Counter Strike เลย ไม่ต้อง ADS มัน ยังโดนมากกว่าโอกาสนะ
Killing spree.
โอกาสโดนยังเยอะกว่า ก็ดีกว่าไม่มีประโยชน์
Not polite to stare at a woman's bomb.
Thanks. Do this. Great shot. Bring it on!
Don't do this!
Enemy double kill.
No. As long as they're dead.
Try to keep up.
ผมว่าเล่น Paladins ยังสนุกกว่า Valorant อีกครับ ในความรู้สึกผมนะ Valorant มันเหมือน Counter Strike ใช่ป่ะ รูปแบบเก่าๆ แล้วมันมี ability มี skill นะครับ แต่ว่าเล่น Paladins ผมรู้สึกสนุกกว่า แต่จะสนุกต่อเมื่อเราต้องมีเพื่อนร่วมทีมที่ดีด้วยนะ เพราะว่าบางวันผมแมตช์เจอแต่ทีมอ่อนทั้งวันเลยนะ เล่น 5 เกม 6 เกม กูแพ้สัก
Killing spree.
ชนะแค่1เกมอะที่เหลือแพ้หมดเลยครับต่อเนื่อง มันก็น่าเบื่อไปหน่อยครับ คือมันมีเด็กเข้ามาเล่นเยอะเด็กใหม่เด็กโง่ๆที่มันเล่นไม่เป็นนะครับ เหมือนลองของอะ เข้ามาทดสอบตัวละครอะไรข้างในก็ไม่รู้ เล่นไม่เป็นเลยครับ
Thanks for the assistance.
อันเนี้ยตัวนี้ผมยังพอยิงเป็น แต่ว่าตอนที่ใช้ ultimate อาจจะยังไม่ถูกจังหวะเท่าไหร่ ไม่ได้ใช้บ่อย
Blink, you'll miss it.
Enemy double kill.
เขาล่องหนแล้วกูยิงไม่โดนเหรอวะ
Hey, you're pretty good.
Double kill.
Double kill.
Killing double kill.
Enemy double kill.
Your defenses are nothing.
Enemy double kill. Enemy triple kill.
I brought you a present.
Is high noon.
Victory.
เกือบตายพอดี โอ้โห ก็ฆ่าเยอะอยู่นะ Ace High Noon เล่นกรอกนะครับ กรอก แมตช์นี้น่าจะ ผมพยายามนึกอยู่อ๋อที่เล่นกับปี๊บนึกออกแล้ว เล่นดีมากครับฮิลดีสุดๆเลย จะมีตัว God of Destroyer คนนั้นนะที่เล่นไทยแลนด์นะครับ เอ้ยไม่ใช่ โดรกอส โดรกอส ไทยแลนด์มันน่าจะเป็นชื่อ skin โดรกอส มันพูดอะไรของมันวะขอฟังหน่อย ปกติผมไม่ค่อยได้เล่นก๊อกตัวนี้เท่าไหร่คือสายฮิลไม่จะตัวเล่นน้อยสุดเลยก็คือ อะไรแบบนี้แหละ
5, 4,
แต่ว่า
3,
พอเปลี่ยนมาใช้
2, 1.
บางแมตช์ก็ดีจัง รู้สึกชอบนะครับ
Let the battle begin.
สายฟ้าเนี่ยมันฮิวเพื่อนได้ด้วย
Blood.
ผมเลือกอันที่ฮิวเพื่อนมา
The battle is about to begin.
ผมก็งงอยู่ว่าทำไมมันยืนนิ่งกันอย่างนี้ <laughs> มันไม่เล่นกันเลย
My life for Paris.
เนี่ยฮิวเพื่อนนะ ไอโทเทมนี่ก็ฮิว ปกติมันใช้โทเทมเป็นหลักไงครับไอสายฟ้านี่มันจะเป็น talent ฮิวเพื่อน ตัวก๊อกจริงๆก็โจมตีดีนะ
Enemy sniper.
I'm gone.
Come on, let's fight!
Enemy triple kill.
โดนจากข้าง หลังจนนะโอ้โหแม่งฆ่าเยอะเลยนะ sniper นะครับ สตริก ไม่ทันเห็นปะเวลาจะเกือบจะฮิวได้แล้วก็ไม่เคยทันเลยเนี่ย2คนแล้วนะ รู้สึกเซ็งๆหน่อยเวลาเล่นตัวฮิวก็จะเป็นแบบนี้ครับ วิ่งไปเกือบจะฮิวได้แล้ว
Kill was
อีกนิดเดียว
free.
กว่าจะเห็นก็คือเขาตายพอดีครับ พักหลังๆเวลาที่ผม เบื่อ Overwatch ผมจะชอบเข้ามาเล่น Paladins นะ
My life.
มันก็จะมี แมตช์ที่มันสนุกสนุกอยู่ครับ ถึงแม้มันจะไม่ได้สนุกทุกแมตช์ก็เหอะนะ วันหนึ่งเราเล่นอย่างน้อยขอให้เจอแมตช์ดีๆแบบเนี้ยสัก2แมตช์3แมตช์โอเคละ สำหรับผมโอเคผม happy ดี มันก็จะมีแมตช์ที่เล่นยังไงก็รู้ว่าแพ้ก็จะมีปนๆกันไป แต่เราก็อันนั้นคือผมก็ไม่ได้ save เอาไว้ ก็ save ไว้แต่แมตช์ที่มันแบบ เล่นกับเพื่อนดีๆเล่นกับกลุ่มเพื่อนที่มันเล่นเป็นนะครับ
Enemy double kill.
มันจะมีนะคือคนที่เข้ามาเล่นใหม่ๆแล้วมันจะอ่อนๆนะครับ อันนี้ก็ต้องลองพิสูจน์ด้วยตัวเองดูนะ คนที่สนใจจะเล่นก็ลองดูมันก็จะเจอแบบนั้นแหละ คือเล่นแล้วก็แพ้เล่นแล้วก็แพ้ แพ้เพราะว่าเพื่อนมันเล่นไม่เป็นกันอ่ะ มันยังไม่รู้วิธีการใช้งานตัวละครแล้ว เข้ามาสายฟรีกัน
Sir.
เล่นตัวกอล์ฟก็สนุกเลย สายฟ้ามันก็ดีด้วยผมชอบไม้คทาสายฟ้าเนี่ยมันไม่ต้อง reload นะครับมันจะชาร์จขึ้นเห็นป่ะมันจะมี energy ของมัน เนี่ย เห็นเพื่อนมันก็อยู่ไกลไปยังไงก็ไม่ทันนะ
Rampage.
I'm gone. Afraid.
You are too kind.
Enemy double kill.
ตัวปี๊บเขาก็ตามฮิวดีนะเขาโยนขวดคอยฮิวเพื่อนนะครับ
I did most of that.
อันนี้เขาเกือบตายแล้วผมมาช่วยฮิว
Catalyst.
ใช้คาถาฮิวธรรมดานะครับ
That's 7 in a row.
ผมสังเกตดูเขาชอบบินนะคนเนี้ย แต่การใช้จอยแล้วกดบินมันยังไงวะผมก็ไม่เคยเล่นเท่าไหร่ตอนนี้ รู้สึกว่ามันจะยิงเป็นคล้ายๆ ตัวฟาร่าครับ บินแล้วก็ยิง
Victory.
ก็จะโกงๆหน่อยแรงด้วย <laughs> เริ่มกดให้ กรอกสนุกดีครับกรอกโอ้โหถือว่าคิวเยอะนะครับเนี่ยและไอ้นั่นอะไรอ่ะ ไอ้คนที่เล่นวิเวียนนะครับไม่คิวเลย เดี๋ยวขอดูใหม่ ไม่คิวเลยครับ <laughs> เนี่ยบางทีมันจะเจอแบบเนี้ย ไอ ฝั่งของเขาที่สายฮิลคนนั้นน่ะชื่ออะไรนะ ชื่อ เซลิส ไม่ฮิลเลยไอ้ไม่คิวเลยเนี่ยมันไม่แปลกหรอกครับเพราะว่ามันเป็นตัวฮิลใช่ป่ะแต่ไอ้วิเวียนนี่มันเป็นตัว damage แล้วมึงไม่คิวเลยนี่คือยังไงวะวิ่งไปวิ่งมา เหมือนเปิด bot นะครับ ดูโง่ๆไงไม่รู้บางทีเนี่ยชนะด้วยจากการที่มันมีเพื่อนร่วมทีมที่มันเล่นเป็นและเล่นเก่งๆคิวเยอะๆแค่นี้มันก็ได้ละแต่มันจะมีคนโง่ๆอยู่ครับเราจะปนอยู่กับคนพวกเนี้ย ซึ่งบางทีมันก็น่าเบื่อนะ เจอบ่อยๆมันก็เบื่อครับเหมือนไม่ตั้งใจเล่นก็เข้ามาทำไมก็ไม่รู้ <laughs> คือไม่คิวแล้วแถมไม่ assist ด้วยนะดูดิ มันไม่เล่นเลยอะแทบจะไม่เล่นเลย damage ไป 1,700 ครับ ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ตาย6อ่ะ โอเค